ม่วนหลายๆ
มาม่วนจ้า
คักหลายเด้อ
มาเรียนทั่ว
ม่วนจอยแห้งจ้า
เลิศแห้งจ้า
มันดีแห้ง
ของแท้ดิ
อ๋อ สวัสดีครับ นายสุภชัยแก้วมีศรีมาจากโรงเรียนเทพสถิตวิทยาจังหวัดชัยภูมิเนี่ยครับทำไมถึงเลือกเรียนม.รังสิตนั่นเนี่ยแก แกลองดูบรรยากาศรอบๆเถอะน่าเรียนมาก อาจารย์เป็นกันเองคือคนบ้านเราเลยดิแก อ๋อเขาอยากเชิญชวนน้องๆชาวชัยภูมิโคราชอีสานบ้านเองนะเนาะเข้ามาเรียนกันเยอะๆ
สวัสดีจ้า ต้นเฟิร์นนะคะ มาจากโรงเรียนน้ำโสมวิทยาคม จังหวัดอุดรธานีค่ะ คณะนิติศาสตร์นะคะ เป็นคณะที่เหมาะกับตัวของหนูมากเลยค่ะพอยิ่งไปเจอเพื่อนๆยิ่งรู้สึกดีมากเลยค่ะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ น้องๆจังหวัดอุดรนะคะ หรือว่าภาคอีสานทั่วๆไปเลยนะคะ กลับมาเรียนที่รังสิตนำกันนะคะ จะได้เป็นพี่น้องกันนะคะ
สวัสดีจ้า หนูชื่อน้องกำไลจ้า มาจากโรงเรียนกดชุ่มวิทยาคมจ้า จังหวัดยโสธรจ้า ม.รังสิตเป็นมอที่หลักสูตรหลายแฮงจะเด่นเรื่องวิทยาศาสตร์จ้า วิทยาศาสตร์ก็กำไลสนใจจ้า
ชื่อแพรวานมาจากโรงเรียนปิยมหาราชาลัย จังหวัดนครพนมจ้ะ ตอนนี้เรียนอยู่คณะบัญชีจ้ะ เพราะว่าม.รังสิตบรรยากาศดี อาจารย์น่ารักหมู่น่ารัก การเรียนการสอนดี
สวัสดีค่ะชื่อน้องใบเตยค่ะมาจากโรงเรียนโพธินิมิตวิทยาคมจังหวัดนนทบุรีค่ะ ปัจจุบันเรียนอยู่คณะรัฐศาสตร์ค่ะม.รังสิตมันม่วนคักขนาดมักแห้งค่ะจากใจอีหลีม่วนแห้ง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อการ์ตูนเดอร์จ้า มาจากโรงเรียนมารีวิทยาเมืองโคราชบ้านเฮา ที่เลือกเรียนที่นี่ก็เพราะว่ามีเครื่องมือทันสมัยได้ลองเฮ็ดหนังจริงสนุกหลายจ้า น้องๆคนใดสนใจก็มาเรียนที่นี่เด้อจ้า บรรยากาศดีเพื่อนม่วนอาจารย์น่าฮัก
สวัสดีค่ะชื่อองุ่นมาจากโรงเรียนธนารายวิทยาจังหวัดสกลนครค่ะที่เลือกเรียนม.รังสิตก็เพราะว่ามีคณะแล้วก็สาขาให้เลือกเรียนหลายแล้วก็ที่สำคัญอาหารแซ่บมากจ้ะ
สวัสดีจ้าน้องเบนจ้าปัจจุบันเรียนอยู่คณะรัฐศาสตร์จ้ะจบมาจากโรงเรียนลมเก่าวัฒนานครสระแก้วราชมังคลาภิเษกจากจากจังหวัดสระแก้วค่ะมาเรียนอยู่ม.รังสิตกันหลายๆเพราะว่าอยู่นี่ดีมากจ้ะ
สวัสดีจ้าชื่อน้องซิน ปัจจุบันเรียนอยู่คณะอาชญาวิทยาสาขานิติวิทยาศาสตร์จ้าจบมาจากโรงเรียนคำแสนวิทยาสรรค์จังหวัดหนองบัวลำภูจ้า เพราะว่าที่รังสิตมีอุปกรณ์พร้อมและก็หลักสูตรน่าสนใจจ้า
สวัสดีจ้า อุมิมมาจากโรงเรียนราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษจ้า ต้องบอกเลยว่านิเทศม.รังสิตเนี่ยมันดีขนาดแห้งเพราะว่าทั้งอุปกรณ์ที่มีครบครันและกะบุคลากรอุมิมเนี่ยบอกเลยยอมรับว่าอยู่เนี่ยดีแห้งสำหรับผู้ใดที่สนใจเรียนนิเทศศาสตร์หรือว่าสิเป็นคณะอื่นๆในมหาวิทยาลัยเนาะก็อยากให้น้องๆลองมาเบิงได้ได้มาอยู่นำกันเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ
สวัสดีครับก็ชื่อเล่นโบนะครับเอิ่นว่าเล่นก็ได้นะครับก็มาจากศรีรุ่นวิทย์เสรภูมิครับจากร้อยเอ็ดครับผมผมคิดว่าเป็นหม้อที่บุคลากรนี่เพียบพร้อมทุกอย่างแล้วก็ใส่ใจ นักศึกษาทุกคนครับผมก็อยากชวนน้องๆปีต่อไปเนาะมาเรียนม.รังสิตบุคลากรก็ดีครูสอนเข้าใจทุกคนครับ
สวัสดีจ้าเอื้อยซื่อเบนเดอร์มาจากโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานีจังหวัดอุบลจ้าเครื่องมือมันครบมันทันสมัยมากกว่าก็เลยเลือกเรียนอยู่นี่แล้วพ่อกับแม่ก็สบายใจให้เรียนอยู่นี่นำมันดีอีหลีอันนี้บ่ได้ตั๋วระบบก็ดีบริการก็ดีสังคมก็ดีดีเบิด
อยากเชิญชวนพี่น้องชาวอีสานไม่ว่าจะเป็นไทยพุทธหรือมุสลิมก็สามารถมาเรียนที่ม.รังสิตได้ด้วยค่ะ
เรียนเชิญน้องๆที่อยู่ภาคอีสานหรืออุบลราชธานีมาเรียนม.รังสิตหลายๆเด้อครับ
มากันหลายๆด้วยครับ
บ่ผิดหวังแน่นอนครับ
หมู่หาง่ายแห้งรังสิตเป็นหลีสุด
ๆมาเฮียนม.รังสิตนำกันเด้อค่ะ
ถ้าแกไม่เชื่อแกก็ลองเข้ามาเรียนม.รังสิตดูเองเด้อ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย